อืมเหนื่อยมากเลยค่ะท้าทายสุดๆโดนขยี้โดนเคี่ยวโอ้โห แบบว่า แต่ว่ามันก็สนุกนะแบบไม่ว่าจะโดนขยี้โดนเคี่ยวเข็นขนาดไหนโดนแม่แบบ ทำไมทำไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ว่าแบบทุกๆคนก็คือ support ดีมากทั้งทีมงานพี่พี่ๆทุกคนพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ คุณแม่เองก็คือทำการบ้าน ทำช่วยหนูทำการบ้านแล้วก็มาช่วยในซีนด้วย ก็คือ ก็ สนุกค่ะเรื่องแรกก็ถือว่าสนุกมาก
เป็นกองละครของคุณแม่ด้วยยิ่งกดดันไหมคะอย่างงี้
ๆ คือด้วยความที่เป็นกองละครของคุณแม่ก็คือคุณแม่ก็จะสอนเสมอว่าให้น้องเหนือทำตัวให้เล็กที่สุด เพราะว่า หลายคนเขาอาจจะแบบคิดว่านะแบบเฮ้ยน้องเหนือเนี่ยเป็นลูกผู้จัดนะจะต้อง special กับเขาทำตัวแบบ extra ให้เขาแต่ว่าไม่เลยค่ะคือน้องเหนือก็คือนักแสดงคนหนึ่งไม่ใช่ลูกผู้จัดไม่ใช่ลูกแม่กบเป็นนักแสดงคนหนึ่งเหมือนกัน treat ให้น้องเหนือเท่ากับคนอื่นไม่ต้อง treat มากกว่าใคร
แต่คุณแม่เคี่ยวกว่าคนอื่นในกองเลยไหมคะ
แต่คุณแม่เคี่ยวหนูกับหนูนี่ น่าจะพิเศษนะคะ
มีคุณแม่เคี่ยวยังไงบ้างคะ
คุณแม่เหรอคะ ก็คือถ้าทำการบ้านที่บ้านคุณแม่จะเคี่ยวแบบ เออเนี่ย เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงตัวละครตัวนี้คิดอะไรอยู่ ก็คือจะถามเหตุการณ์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 ว่า ก่อนจะถึงมาซีนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้วตัวละครตัวพลอยที่น้องหน่อยรับบทเป็นพลอยใช่ไหมคะ ตัวพลอยคิดยังไงรู้สึกยังไงเป็นยังไงแล้วก็ควรจะ react กับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงก็คือต้องตอบให้ได้ทั้งหมด ตอบไม่ได้ก็จะแม่ก็จะแบบไม่อ่านบทใช่ไหม อะไรอย่างนี้เลย
เพราะเรื่องนี้คือคุณแม่นี่คือเคี่ยวสุดๆทั้งในกองแล้วก็ที่บ้านเลย
ใช่ค่ะเคี่ยวสุดๆทั้งในกองและที่บ้าน
มีร้องไห้บ้างไหมคะแบบว่า
โดนเคี่ยวจนร้องไห้เหรอคะ ไม่มีนะคะไม่เคยโดนเคี่ยวจนร้องไห้แต่ว่า คือ หนูจะร้องไห้เวลาหนูเครียด แล้ว ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทริคร้องไห้แรกๆของน้องเหนือก็คือไปหาแม่แล้วจะร้องไห้ใช่ไหมคะก็คือเครียดแหละแล้วพอไปคุยกับแม่แล้วมันแบบ เหมือนเราอ่อนแออยู่แล้วพอไปพูดกับแม่ว่าแบบแม่เราทำไม่ได้อะแบบหนูทำไม่ได้หนูก็จะร้องไห้ออกมาแล้วพอร้องไห้ออกมาปุ๊บทุกคนก็จะแบบรีบเข้าซีนรีบเข้าซีน
ก็คือเคล็ดลับคือการไป
เคล็ดลับก็คือไประบายอารมณ์กับคุณแม่ก่อนแล้วก็แต่ว่าหลังๆมาก็คือบางทีแม่ก็ไม่ได้มากองอย่างนี้ใช่ไหมคะหนูก็
ระบายกับคุณแม่
โทรหาแม่เอาแล้วแม่ก็จะแบบเออลูกทำได้ตั้งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีหนูก็จะแม่หนูทำไม่ได้ ก็ร้องไห้อีกอะไรอย่างนี้แล้วก็ แต่หลังๆมาก็เริ่มเข้าใจ feel มันมากขึ้นว่า เออเราไม่ได้ร้องไห้เพราะเครียดแหละ แต่เราร้องไห้ด้วยความที่เราเป็นตัวละครจริงๆแบบอินกับบทอินกับ
เริ่มเข้าถึง
เริ่มเข้าถึงตัวละครมากขึ้นแต่มันก็ใช้เวลานานมากๆเลยแบบคือเอาจริงๆเหมือนแบบ มันใช้เวลานานมากผ่านไปหลายเดือนกว่าที่ ตัวเหนือเนี่ย จะเริ่ม อินไปกับตัวพลอย คือเหมือนตอนแรกคือเหนือยังแบบ ยังร้องไห้เพราะเครียดกดดัน แต่ว่าพอหลังๆมาเราร้องไห้ด้วยความที่เราเป็นพลอยจริงๆว่าแบบพลอยเขาเสียใจเพราะอะไรพลอยเขา ความรู้สึกเขาเป็นยังไงตอนนี้แล้วมันก็ร้องไห้ออกมาเป็นพลอยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็สัมผัสได้ถึงการพัฒนาการของเราในการแสดง
ใช่ค่ะก็ มันก็พัฒนาตั้งแต่ซีนแรกจนซีนสุดท้ายมันก็แน่นอนมันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ว่ามันต้องพัฒนาไปได้อีกเยอะกว่านี้มากๆมันแบบมันไปได้อีกอะหนูรู้สึกได้ว่าแบบแค่นี้มันไม่พอแล้วแบบ ความจริงก็กลัวมากเหมือนกันเวลาแบบพอมัน on air เนาะว่าเฮ้ยเราที่เราเล่นไปอะมันดีหรือเปล่าเราถึงแม้ว่าเราจะทำเต็มที่ณวินาทีนั้นอะ
แต่ว่าเราเก็บไปคิดที่บ้านไปเครียดไปอะไรของเรา
ใช่เราก็กลับไปคิดที่บ้านกลับไปดูละครตัวเองแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราถึงเล่นอย่างนี้ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ทำไม เหมือนแบบมา judge ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนแต่ว่าเราก็คิดแบบถึงจะ judge ตัวเองแต่เราก็คิดว่าแบบเฮ้ยแต่ตอนนั้นเราทำเต็มที่แล้วนะมันคือสุดความสามารถของเราแล้ว เราก็เลยแบบอืมโอเคไม่เป็นไรก็ให้มันผ่านไปแล้วเราก็มาพัฒนาตัวเองจริงๆดีกว่าแทนที่จะไปตกอยู่กับอดีตที่ว่าเราเล่นไปแล้วทำไปแล้วแล้วมันอาจจะได้หรือไม่ได้
กับเรื่องแรกก็บทหนักเลยสำหรับพลอยกับเรื่องแรกก็บทหนักเลยสำหรับพลอย
อะไรนะคะ โอ้โห กับเรื่องแรกก็บ
ดราม่า
ทหนักมากพูด เป็นเด็กพูดมากพูดเยอะมาก dialogue โอ้โห สี่ห้าบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆเลยเพราะว่า ถ้า dialogue เราไม่แม่น acting ก็ไม่มา คือเรื่อง acting มันยังสามารถดูแบบ blocking acting ยังดูหน้าเซตได้ว่าอารมณ์มันควรจะเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้า dialogue เราไม่ได้อะคือจบเลย ก็คือสำคัญมากเรื่อง dialogue แล้วแบบตัวพลอยเนี่ยยังดีที่ ตัวเหนือเองอ่ะค่อนข้างแก่นแบบเป็นคนสู้คนคล้ายๆตัวพลอยมันก็ยังพลอยที่จะมาแบบเฮ้ยลิงก์กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบบางซีนหรือบางอารมณ์เราก็พอที่จะแบบเข้าถึงมันได้ง่ายกว่า
เล่นเล่นเป็นน้องมันมี
ใช่ค่ะเล่นเป็นน้องพี่มะเหมี่ยวชื่อเพชรในเรื่อง
เป็นยังไงบ้างคะต้องแบบ ใช่ไหม
หูยสนุกมากค่ะถึงพี่เขาจะไม่พูดนะคะถึงพี่เขาจะพูดน้อยแต่สนุกมากเพราะว่า เวลาเข้าซีนกับพี่เนี่ยก็คือแบบ คือความจริงเหนือรู้จักพี่มะเหมี่ยวตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดกองอยู่แล้วแล้วเราก็คือไปกินข้าวแบบสนิทกัน
อ๋อคือเราสนิทกันอยู่แล้ว
คือสนิทกันอยู่แล้วคือแบบไปละลายพฤติกรรมกันมาก่อนเพราะว่าพอรู้ว่าได้เล่นด้วยกันแล้วแบบ
มันจะต้องเป็นพี่น้องกันเนาะ
มันต้องเป็นพี่น้องกันใช่ในเรื่องเราก็เลยเหมือนไปละลายพฤติกรรมกันมาแล้วก็แบบพอเข้าซีนด้วยกันพอเล่นอะไรกันมันง่ายขึ้นเยอะมากแล้ว
เพราะว่ามันสนิทสนม
ใช่เพราะมันสนิทกันแล้วคือตัวน้องเองก็เห็นพี่เหมียวเป็นเหมือนพี่สาวจริงๆ เป็นพี่สาวคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเล่นไม่ว่าจะเป็นซีนดราม่าซีนแบบ happy หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเออมันมาจากใจ
อ่ะแล้วกับมันนี่เขาต้องเข้าคู่กันยังไงบ้างในเรื่อง
อะไรนะคะ
กับมันนี่ต้องเข้าคู่กันยังไงบ้างในเรื่องคู่เรา
กับพี่มันนี่ใช่ไหมคะพี่มันนี่เล่นเป็นไซใช่ไหมเราพลอยนี่ก็คือจะสู้กับไซตลอดเวลาเพราะว่า ในเรื่องคือพลอยแอบชอบพี่เล้ง โดยที่แบบ ในใจก็รู้แหละว่าพี่เล้งกับพี่เพชรเขารักกันแต่ด้วยความที่เราเป็นคนสู้เราก็จะแบบไม่ยอมฉันก็จะทำทุกอย่างให้พี่เล้งเนี่ยแต่งเอ้ยเอาใหม่คัด ฉันจะทำทุกอย่างให้พี่เพชรไปแต่งงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่พี่เล้งให้ได้ อย่างนี้ค่ะ แล้วไซก็จะแบบเธอนี่นะฉลาดทุกเรื่องเลยมีแต่เรื่องเนี้ยที่ไม่ฉลาดก็คือจะเป็นคนคอยกันซีนเป็นคู่ปรับคอยกันซีนไม่ให้พลอยทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนสุดท้ายก็ต้อง กลับมา ช่วยกันแต่ว่าด้วยเรื่องอะไรนั้นก็อาจจะต้องรอดู
แล้วพอได้ on air ไปแล้วได้ดู feedback ไหมคะเหรอเช็ค feedback หรือเปล่า on air หลัง on air
ก็เช็คนะคะ feedback เช็คบ้างก็คือแบบบางทีหนูไม่ค่อยกล้าอ่านคอมเมนต์เท่าไหร่เพราะว่าหนูก็กลัว แต่ก็เออมีก็เห็นมีคอมเมนต์ดีๆดีๆแบบเออน้องเหนือนะน้องเหนือสวยหรือว่าแบบ เป็น feel แบบพลอยทำดีมากพลอยแบบอัดมันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือยังไม่เจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะเพราะอ่านแต่อันดีๆ
เพราะเราก็เลือกอ่านเลือกเสพดีกว่า
เลือกอ่านเลือกเสพอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีจริงๆก็คือแบบ ก็คือเราก็ดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหม ก็คือถ้าเขาแบบถ้าเรื่องมันเรื่องจริงว่าแบบเราแบบเฮ้ยซีนนี้เราเล่นไม่อินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ โอเคเราก็เข้าใจเก็บมาไว้เก็บมาคิดแต่ว่าแบบ เรียกว่าอะไรเรียนรู้เรียกว่าเรียนรู้ดีกว่าก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่ คนดูเนี่ย คอมเมนต์มาว่าเราควรจะพัฒนาตรงไหนพัฒนาอะไรแต่ว่าไม่ต้องเอาไปเก็บเอาไปคิดเอาไปเครียดแค่เรียนรู้เอาไว้เฉยๆค่ะ
เหมือนเราก็ต้องทำใจมาในระดับหนึ่งเพราะว่าหลายคนพอเห็นแบบเราเป็นลูกคุณแม่ก็อยากจะดูฝีมือของเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราโดยเฉพาะด้วยความเป็นลูกคุณแม่กบอะการเปรียบเทียบนี่คือน้องเหนือกลัวมากเพราะว่ามันก็ต้องมีการเปรียบเทียบว่า ทำไมน้องเหนือถึงแบบสมมุตินะคะทำไมน้องเหนือถึงเล่นไม่ดีเท่าคุณแม่กบทำไมเป็นลูกแม่กบถึงเล่นได้แค่นี้ อะไรแบบเนี้ยคือเดี๋ยวมันต้องมีอะเหนือเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมี แต่ว่าแบบ เหนือก็เหมือนเดิมก็คือ ก็รับไว้ว่า เรายังพัฒนาได้อีกก็แค่คิดว่าเรายังพัฒนาได้อีกมันเป็นเรื่องแรกของเราซึ่งมันเป็นเรื่องแรกที่เหนือเล่นเต็ม เราก็แค่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องสนใจก็คือเหนือก็จะเลือกที่จะไม่สนใจแล้วก็เลือกที่จะมาเลือกที่จะพัฒนาตัวเองดีกว่าที่จะไปสนใจคอมเมนต์ที่มัน ไม่สร้างสรรค์
แล้วพอแบบว่าเช็ค feedback จากคนดูแล้วอะไรเงี้ยเช็คจากคุณแม่ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
หนู พูดจริงๆเลยทุกวันที่ไปกองกลับมาที่บ้านตอนเย็นหนูจะถามคุณแม่เสมอว่าวันนี้หนูเล่นเป็นยังไงบ้าง แม่ก็จะแบบ ก็โอเคเล่นดีนะแต่ว่าก็มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยให้ feedback ว่าควรจะเป็นยังไงควรจะทำยังไงแต่ว่า อยู่หน้ากองคุณแม่ก็ช่วยอยู่แล้วพอกลับมาที่บ้านแม่ก็จะแบบลูกทำดีแล้วลูกแบบเต็มที่แล้วมันโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าสมมติว่าลูกเล่นไม่ได้หรือว่า อารมณ์มันไม่ถึงยังไงก็แม่ก็ take แม่ก็ให้ถ่ายใหม่อยู่ดีแม่ไม่ยอมให้ผ่าน เราก็แบบเอออุ่นใจขึ้นที่ว่า เออแปลว่าถ้าเราเล่นสุดจริงๆมันจะผ่านแปลว่าถ้ามันไม่สุดก็แปลว่าเราก็ได้โอกาสทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากละครแล้วฝีมือการแสดงคนก็จะชอบโฟกัสที่ summer ที่ไรน้องเหนือต้องแซ่บตลอดเลย
ก็นิดนึงค่ะไม่ได้แซ่บมาก ก็เรื่องแซ่บใช่ไหมคะ คือเหนือเป็นคนชอบไปทะเลหนูชอบเหนือชอบดำน้ำมากแล้วแบบ ไปดำน้ำมันก็ต้องมีชุดว่ายน้ำถูกไหม ก็ จะให้ใส่ขายาวแขนยาวไปดำน้ำหรือไปทะเลมันก็ยังไงอยู่น้องเหนือก็จะมีชุดว่ายน้ำแล้วก็จะถ่ายภาพลงไอจีอะไรอย่างนี้ก็เป็นเหมือนเป็น แบบ
เก็บไว้
เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าเราเคยไปเที่ยวตรงนั้นเที่ยวตรงนี้มุมนั้นมุมนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็อาจจะมีภาพเซ็กซี่นิดนึง
แต่คนก็จะชมเยอะหุ่นเรา ดีมากเลยอย่างงี้เนาะ
คนชมเยอะแต่คนก็ติเยอะเหมือนกันอันนี้คือ พูดได้ไหมเลย <laughs> คือเรื่องคนชมอันนั้นหนูก็โอเค happy ที่ว่าแบบเออคนชอบในหุ่นเราเพราะว่าเราก็เออตั้งใจ
เขาคุมอาหารเราออกกำลังกาย
เราคุมอาหารเราออกกำลังกายเราตั้งใจเพื่อที่จะให้หุ่นเรามันออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วพอคนชมเราก็แบบเออ happy ว่าแบบที่เราทำไปมันไม่สูญเปล่าแต่ว่าคนติก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแก่แดด หรือว่าแบบ คุณแม่เรียบร้อยแต่ทำไมลูกเป็นแบบนี้ แบบ อันนี้คือแบบอันนี้ของจริงนะที่หนูไปอ่านมาหรือว่าแบบสงสารพ่อสงสารแม่ที่มีลูกแบบนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นคำติที่ว่า เหนือก็คือเมื่อก่อน sensitive มากกับพวกคำติอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าหลังๆอ่ะคือหนูก็ไปคุยกับแม่ตอนช่วงที่ sensitive หนูก็ไปคุยกับแม่ว่าแบบแม่มันหนูโดนว่าแม่ก็บอกว่าเฮ้ย you ไม่ต้องไปอ่านปล่อยมันไปมันไม่เกี่ยวกับ you อะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูก็แบบเออพอสุดท้ายก็แบบก็ใช่อ่ะมันเราไม่ได้ทำให้ทุกคนชอบเราทำให้ทุกคนชอบเราไม่ได้มันก็ต้องมีคนที่ทั้งชอบแล้วก็แบบไม่ชอบเราเราก็เลือกที่จะสนใจคนที่ชอบเราดีกว่าแล้วก็ไม่สนใจคนที่เราไม่ชอบเอ้ยแล้วก็ไม่สนใจคนที่ไม่ชอบเราแล้วก็รับแค่คำชมแล้วคำติแล้วก็แบบปล่อยไป
คืออย่างบางคำเหมือนแบบว่าถึงคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยมันเราน้อยจนถึงแบบอยากฟ้องเลยไหมคะเพราะบางคนเขาก็เลือกที่จะแบบว่าเออฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยกับคอมเมนต์ที่แบบ
หมายถึงคอมเมนต์ที่ติหนักๆให้ฟ้องใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้มีถึงขั้นนั้นนะคะ
ก็จะมีเป็นแบบว่าไปว่าเปรียบเทียบอะไรอย่างงี้กับคุณแม่อะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ไหม
เอออันนี้หมายถึงละครใช่ไหมคะ
ไม่หมายถึงว่าในภาพของเราอย่างเงี้ยเวลาที่แบบแกแดนหรืออะไร
อ๋อใช่เขาจะเปรียบเทียบแบบคุณแม่เรียบร้อยจังทำไมลูกเป็นอย่างนี้แล้วทำไมพ่อแม่ไม่สอนมาหรอว่าแบบอะไรแบบนี้มันแบบเฮ้ยมันโป๊นะหรืออะไรนะแต่เราก็แบบเฮ้ยเราไปทะเลอ่ะแล้วให้เราใส่ชุดอะไรอ่ะ เออก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
แต่มันก็ยังอยู่ในขั้นที่แบบเราปล่อยผ่านได้ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าเออจะเก็บแคปเก็บหลักฐานเอาไว้ไปฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้หนูปล่อยผ่านเลยหนูก็อย่างที่หนูบอกว่า หนูก็จะสนใจเฉพาะคนที่รักหนูแต่ไม่สนใจคนที่ไม่รักหนู เราก็จะเป็นคนดีกับบางคนอาจจะเป็นเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้อะ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับคนที่ชอบเราดีกว่า
แบบนี้เก็บถ่ายเก็บไว้เองแล้วมีนิตยสารติดต่อไหมคะจะ summer แล้วช่วงนี้
ถ่ายเก็บไว้เองนิตยสารติดต่อคือยังไงนะคะ
หมายถึงว่าตอนแบบเราเวลาไปทะเลเราเก็บถ่ายเก็บไว้ดูเองอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ใกล้ summer แล้วมีนิตยสารเริ่มติดต่อมาแล้ว
ไม่มีค่ะแต่ว่าสามารถติดต่อมาได้นะคะ
ประกาศตรงนี้เลยเนาะถ้าติดต่อพร้อมเลย
ก็ต้องอยู่ที่ว่าช่วงนั้นนี่เป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างก็แต่ถ้ามีก็ ให้โอกาสเหนือด้วยนะคะ
อยากให้เหนือฝากละครหน่อยค่ะกำลังแบบเข้มข้นเลยตอนนี้
ค่ะ โอ้โหตอนนี้สองทรนงกำลังเข้มข้นมากๆนะคะ เข้มข้นจะไม่รู้จะเข้มข้นยังไงแล้วแต่ว่า หลังจากนี้มันจะเข้มข้นขึ้นไปอีกทุกอย่างมันจะมีการพลิกแพลงมันจะมีความสัมพันธ์ใหม่มีตัวละครใหม่โผล่เข้ามา คือบอกได้เลยว่าคนดูไม่แบบคุณคนดูทุกคนไม่สามารถเดาได้ว่าเรื่องมันจะไปทางไหน หรือมันจะเป็นยังไงเพราะว่าขนาดดูเองอะยังเดาไม่ออกเลยอะเล่นเองบางทีแบบบางทีเราเล่นเองแล้วเราก็ไม่ได้อ่านบทคนอื่นใช่ไหมคะวันนี้แม่ดุแน่เลยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะฝากละครสองทรนงด้วยนะคะสนุกมากๆดราม่าสุดๆจากประภัสราโปรดักชั่นเรื่องดราม่านี่ เด็ดแน่นอน เตรียมเช็ดน้ำตา เตรียมทิชชู่ไว้ให้เป็นโหลเลยนะคะ เพราะว่าสองทรนงเนี่ย ที่สุดแหละสำหรับเรื่องดราม่านะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสองทรนงช่อง 7 HD กด 35 ค่ะ